รายงานข่าวด่วนได้มีบางสิ่งบางอย่างเกิดมา เจ้าตัวนั้น รูปร่างเป็นส้วมที่มีหัวเป็นมนุษย์ และตอนนี้มันก็กำลังเดินเข้ามาหาฉันแล้วก็อ้าย Skibidi dop dop yes sir Skibidi dop yeet yeet Skibidi dop dop yes sir Skibidi dop yeet yeet โอ้โหดูนั่นดิ ตัวใหญ่มาก โอ้ Skibidi dop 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 yes sir dop yes sir เออ Skibidi dop dop yeet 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 Skibidi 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 ฉันจะทำให้พวกแกกลายเป็นเหมือนฉัน ฮ่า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 แย่แล้ว ลงล่างตูมฆ่าทิ้งอ่ะอายเอง เอาละพวกเราจัดการเลย Skibidi dop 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 yes sir Skibidi dop dop yeet yeet Skibidi dop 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 yes sir Skibidi dop dop yeet yeet Skibidi dop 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 yes sir Skibidi dop dop yeet yeet Skibidi dop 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 yes sir Skibidi dop dop yeet yeet Skibidi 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 dop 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 yes sir Skibidi dop dop yeet yeet Skibidi dop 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 yes sir Skibidi dop dop yeet yeet Skibidi dop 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 yes sir Skibidi dop dop yes yes Skibidi ฉันเป็นตัวสุดท้ายแล้ว มาเลยจัดการมาเลย นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละเอะชโย พวกเราชนะ พวกเราชนะแล้ว Skibidi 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 บู Skibidi บล็อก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  Skibidi บล็อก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  Skibidi บล็อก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  Skibidi บล็อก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 เฮ้ยนี่แกเป็นตัวอะไรเนี่ยฆ่า Skibidi Toilet ด้วย Skibidi บล็อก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  Skibidi บล็อกบล็อกงาบงาบอ่ะเออ Skibidi บล็อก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  Skibidi บล็อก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  Skibidi บล็อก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  Skibidi บล็อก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 
Skibidi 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 Skibidi
Skibidi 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 Skibidi.
ดอบดอบดอบ yes sir skibidi ดอบดอบยี
ด้วยใครก็ได้ช่วยทีใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วย
ดอบบอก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  skibidi บอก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  skibidi บอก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 
ใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย นี่ถึงตาของฉันแล้วสินะที่ต้องมาจัดการแกเจ้าสกิบิดิทอย
skibidi skibidi บอกบอกบอก โอ้ยยิงปืนคนเดียวเดี๋ยวละสองตัวเออขอโทษครับผมจะยิงไอ้เนี่ยไม่เป็นไรคุณแล้วแต่คุณเป็นใครอ่ะ ผมคือ The Camera Man เดี๋ยวผมช่วยคุณเองนะครับ และช่วยคุณด้วยสิ่งนี้ ขอบคุณครับแล้วคุณช่วย เพื่อนผมหน่อยได้ไหมครับ นี่ละเพื่อนแกน่ะ เออช่วยด้วย เพื่อนแกก็ไม่ค่อยเจ็บอะไรมาก อ่ะเอายาสีแดงไปเลย ส่วนเจ้าโรบอท จะเอาอันนี้ไป ฉันถูกโอเค ไหนคุณลองเล่าต้นกำเนิดของ Skibidi Toilet หน่อยได้ไหม ได้สิเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ Skibidi Toilet เกิดมาจากชายที่ถูกส้วมดูดจนกลายเป็น Skibidi Toilet ตัวแรก แล้วต้นกำเนิดของคุณมาจากอะไรฉันเกิดมาจากชายที่ชื่อว่าดาฟักบูม เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งมาก และตอนนี้เขาก็มองเราอยู่ อ๋อและอย่างฉันคือ cameraman ตัวแรกของโลก cameraman ตัวแรกของโลกใช่ และตอนนี้ครอบครัวของฉันก็กำลังมาไหนแล้วครอบครัวของคุณ หันด้านก็ด้านหลังฉันไง อ่ะ นั่นมัน
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย
ฟึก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  โอ้นั่นเหรอครับครอบครัวของคุณน่ะใช่แล้วนั่นแหละครอบครัวของฉัน ไปเริ่มลุย คุณดาฟักบูมครับ ว่ามาเลย แล้ว ตอนนี้จีแมนแล้วครับ อ๋อจีแมนเหรอใช่ครับ ก็อยู่ด้านหลังนายไง ฮะ อ๋อใช่อยู่ด้านหลังผมนี่เอง ตอนนี้ฉันมีอะไรจะบอกนะ ว่ามาเลย ฉันได้มองดูฉันเห็นจักรวาลทุกๆจักรวาลฉันต้องกลายเป็น Skibidi Toilet แต่ก็ไม่ต้องห่วงหรอกจักรวาลนี้ฉันไม่เป็น Skibidi Toilet หรอก แต่ว่า คนที่จะมาเป็น Skibidi Toilet ก็ไม่ใช่นายไม่ใช่ดาวภาคบูมด้วยแต่เป็น กอร์ดอนจีแมน กอร์ดอนจีแมนใช่เขาจะเป็น Skibidi Toilet แทนฉัน และตอนนี้กอร์ดอนจีแมน ก็กำลังต่อสู้กับ cameraman ตัวหนึ่ง Skibidi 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 skibidi
ตาย ซะเจ้าส้วม ตายซะ ตายซะตายซะเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยตายซะเจ้า
skibidi
ช่วยด้วย
Skibidi dop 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 yes
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
skibidi dop dop yeet yeet skibidi dop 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 yes skibidi dop dop yeet yeet
ช่วยด้วย อ่ะ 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 อ่ะอ่ะ
Skibidi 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 skibidi
อ่ะไม่ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีแอะ
Skibidi สวัสดีกอร์ดอนเพื่อนยาก Skibidi dop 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 yes skibidi dop dop yeet yeet skibidi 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 ขอโทษนะจีแม่ขอโทษนะกอร์ดอน แต่ว่าฉันไม่สามารถทำให้นายเป็น Skibidi Toilet ได้ เพราะฉะนั้นแล้วหลับให้สบายนะเพื่อนเอ้ย หลับให้สบายนะ นายท่านครับ ว่ามาเลย ดูเหมือนว่ากอร์ดอนจีแมนจะถูกจีแมนสังหารไปแล้วครับ ทำอย่างนี้ละดีแล้ว แม้ว่าจีแมนจะบอกว่าตัวเองจะไม่เป็น Skibidi Toilet แต่ก็ยังมีผู้นำของ Skibidi Toilet นะ เธอคือ Purple Woman เธอคือใครเหรอ Skibidi ไม่ใช่ Skibidi Toilet Purple Woman คือมนุษย์สีม่วงที่มาจาก Dom Multiverse หรือก็คือ Skibidi Toilet Dom Studio Multiverse อ๋อ ทำไมล่ะ ก็ในจักรวาลนั้นอ่ะ ไม่ได้มีแค่เธอในจักรวาลนั้นอย่างเดียว เธอในจักรวาลนี้ก็มี และเธอคือหัวหน้าของ Skibidi Toilet และต้นกำเนิดที่แท้จริงของ Skibidi Toilet ไม่ได้เกิดจากชายที่ถูกส้วมดูด แต่เกิดมาจากผู้หญิงที่ต้องการครองโลกเนื่องจากว่าตัวเองอาฆาตแค้นมนุษย์ที่ทำร้ายเธอ อย่างนั้นเองเหรอครับหัวหน้า ใช่แล้ว และวิธีที่จะหยุดเธอได้คือ เราต้องเอา Brown Cameraman หรือก็คือพี่ข้างรักในจักรวาลนี้มาด้วยเหรอครับ ใช่แล้ว อย่ารอช้าตามหาเขากันเลย
สวัสดีพวก คุณเป็นใครอ่ะ ผมชื่อ Cat Tail Cat Tail เหรอ เป็นยูทูบเบอร์ชื่อ Cat Tail ใช่ไหมครับ ใช่ ฉันคือยูทูบเบอร์ Cat Tail และฉันก็จะมาเป็นคนปฏิบัติภารกิจนี้เอง รู้ไหม คนอย่างฉันน่ะโหดมาก โหดเทียบเท่ากับคุณดาฟักบูมเลย แต่มีหนึ่งคนที่ฉันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยรู้เรื่องเขาเท่าไหร่นะ ใครเหรอ เขาคือ Cat Easy One ไงล่ะ Cat Easy One เหรอครับ เขาคือใครอ่ะ เขาเป็นชายที่โหดมาก เขาคือ Secret Agent อีกคนที่มีพลังน้อยกว่า Secret Agent แล้วก็กากน้อยกว่า Secret Agent แล้วเขาก็มีพลังน้อยกว่า แล้วก็กำลังน้อยกว่า Secret Agent โอ้โห ก็เท่ากับกากดิ เขาไม่ค่อยกากเท่าไหร่หรอก เขาจะมาช่วยพวกเราบางครั้งแล้วนะ ครับ ปะปะปูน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  Skibidi โทมัสมาแล้วปูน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 เฮ้ Skibidi โทมัสเหรอ น่าสนใจดีนี่ และแกเป็นใคร ฉันคือแคทอีซี่วาเนล่าแคทอีซี่วันตัวจริงเสียงจริงเลยเหรอ ใช่ และฉันจะมาจัดการแก ฮ่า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 รู้ไหม ฉันคือตัวแรกของโลกนะเว้ย แต่แกก็ไม่สนิทกับ Skibidi Box หรอกนะ หมายถึงตัวที่อยู่ข้างหลังแกใช่ไหม ใช่ พวกนี้แหละ แกไม่สนิท เพราะฉะนั้นฉันไปก่อนนะ อ้าวไปซะแล้วฮ่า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 แกเป็นไรเนี่ย ตอนนี้พวกเราสามเผ่าพันธุ์สนิทกันแล้ว ทำไมล่ะ ก็เรื่องก็เป็นอย่างนี้นะ นี่น้อย ว่ามาเลย เรามาร่วมมือกันไหมล่ะ เดี๋ยวเราให้ครึ่งโลกเลยนะ ครึ่งโลกเลยเหรอ ใช่ มาร่วมมือกันไหมล่ะ ร่วมมือร่วมมือ โอเค ตกลงสามัคคี เอาละเรา Skibidi Box เรา Skibidi Toilet ตอนนี้พวกเราตกลงกันแล้ว ดอบ yes yes ดอบ yes yes Skibidi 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 สวัสดี ฉันคือ Skibidi Toilet ตัวแรก และฉันคือ Skibidi Box ตัวแรก ส่วนนายคือ Skibidi ถังขยะ ใช่ ฉันรู้ มีอะไร เราสองคนตกลงกันแล้วเหรอตกลงกันแล้วเหรอ ใช่ แล้วเรามาตกลงกันไหมล่ะ เราสองคนตั้งใจว่าจะแบ่งครึ่งโลกแล้วนายจะเอาไหม เอาสิ เพราะฉะนั้นก็ตั้งใจจะครองทวีปอเมริกา อเมริกาแล้ว รัสเซีย โอเค นายปกครองสองทวีปนี้นะ ส่วนฉันจะปกครองทวีปอังกฤษ สเปน เยอรมัน และอื่นๆ ฉันจะปกครองไทย จีน ญี่ปุ่น อังกฤษ เกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ เมียนมา นี่พวกแกสัญญากันด้วยเหตุนี้เหรอ ใช่แล้ว เหตุนี้สัญญา แล้วแกอยากจะมาร่วมมือไหมล่ะ ร่วมมือสิ เพราะว่าฉันก็ไม่อยากทำสงครามกับเผ่าพันธุ์อื่นหรอก โอเค ร่วมมือ The Gang Skibidi Skibidi เผ่าพันธุ์
Skibidi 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 skibidi
ตายซะเจ้าส้วมตายซะเจ้าโถส้วมตาย ตายซะ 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 ตายซะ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 
skibidi skibidi
ในที่สุดก็จัดการได้สักทีแล้วนะ นี่น้อยนะเอ้ย นั่นเสียงอะไรอ่ะ หวัดดี ฉันมีวิธีที่ทำให้นายแข็งแกร่งขึ้นนะ วิธีนั้นคือ นายต้องทำตามฉัน เออเหรอครับ ง่ายมาก เดี๋ยวศึกครั้งหน้าเนี่ยทำตามฉันนะ เพราะว่าฉันน่ะวางของให้นายแล้ว เหรอครับ ใช่แล้ว ทำตามฉันเลยนะ อืม